นี่นี่บักย่างหารถเก๋งกันนะ
บางทีมายิงนะ
เนี่ยมันดึงมันดึงพวงมาลัยเขาแล้วนะ
เออนะรถมันเลยไปทางนั้น
รถเก๋ง
อยู่ขึ้นเนี่ย
โอ้ยเสือพ่อผมอันไปถามแล้วแล้วว่าอันปิดร้านแล้วว่าซั่นแล้วว่า
มันแย่งพวงมาลัยกันเพราะว่ามันเป็นหยังคือเสียหลักแหวงสั้นเลยเด้อ
เออเออสมพ่อ
ยิงยิงไปไหนนะ
มันได้รับบาดเจ็บ
ผู้ถึงยิงกับมาครับ
บักบักยิ่งเนี่ย
บักยิ่ง
เพราะมันมีห้อยเลือด
อันนั้นบอกครับยันประตูมัน
เออบักยันน่ะยิงนะ
นี่ครับ
เนี่ยบักทุ่มทุบกระทุบได้ยินเสียงเปล่งปัง
นี่รถไฟแล่นไกลพอดีเดี๋ยวนะดำ
เออไอ้ไม่ตัวเห็นพอดีนะ
นี่นี่บักย่างหารถเก๋งกันนะ
บางทีมายิงนะ
เนี่ยมันดึงมันดึงพวงมาลัยเขาแล้วนะ
เออนะรถมันเลยไปทางนั้น
รถเก๋ง
อยู่ขึ้นเนี่ย
โอ้ยเสือพ่อผมอันไปถามแล้วแล้วว่าอันปิดร้านแล้วว่าซั่นแล้วว่า
มันแย่งพวงมาลัยกันเพราะว่ามันเป็นหยังคือเสียหลักแหวงสั้นเลยเด้อ
เออเออสมพ่อ
ยิงยิงไปไหนนะ
มันได้รับบาดเจ็บ
ผู้ถึงยิงกับมาครับ
บักบักยิ่งเนี่ย
บักยิ่ง
เพราะมันมีห้อยเลือด
อันนั้นบอกครับยันประตูมัน
เออบักยันน่ะยิงนะ
นี่ครับ
เนี่ยบักทุ่มทุบกระทุบได้ยินเสียงเปล่งปัง
นี่รถไฟแล่นไกลพอดีเดี๋ยวนะดำ
เออไอ้ไม่ตัวเห็นพอดีนะ